โอ้ยแสบ พริกเข้าตาเลยพี่น้องพริกเข้าตาโอ้ยตำบักพริกก็ระวังเลยนะจ้ะอย่าให้มันเข้าตานะคะ อย่าให้พริกเข้าตานะคะมะเขือเทศลงไป มะเขือเทศลงไป มะเขือเล่นมะเขือเล่น มะเขือเล่นค่ะใส่เยอะๆเพราะว่าจะได้ วิตามินหลายๆมันจะเนาะ มีประโยชน์นะคะเนาะบ่กินก็สร้างไว้ไว้ในใส่บางคนก็บ่มักกินดอกแต่ว่ามักใส่ ใส่มะเขือสักนิดนึงเพื่อให้เป็นผักเนาะ เป็นผักจะได้แบบว่ากิน กินไปนำกันเลยอย่างสินะ เนาะถั่วกะจักหน่อยเอาจะเอา ใส่ถั่วจักหน่อยเพราะเป็นสีสันเนาะจ้ะเนาะ เอาไปกินกับน้ำใส่น้ำ ปลาร้าก็ ปลาร้าต้มนะจ๊ะเด้อเดี๋ยวเอาปลาร้ามาใส่กันนะจ๊ะ น้ำตาล อันนี้น้ำตาลนะคะ นี่คือ ผงนัวนะคะ ปลาร้านะคะปลาร้า ไม่ต้องใส่น้ำปลาหรอกเพราะว่าปลาร้าเยอะแล้ว ตำเครื่องนะคะตำเครื่องให้เข้ากันนะคะมะกอกค่ะมะกอกมะกอก มะกอกมะกอกมะกอก มะกอก ล้างมาแล้วนะจ๊ะเนอะนี่ เดี๋ยว เอามองบดีมันออกสักก่อนเนาะจ๊ะเนาะ กอกกันเอามาว่างอุ้ย อุ้ยจุ๊บ สองลูก มะนาวค่ะมะนาว พอแล้วค่ะ ไม่ต้องเปรี้ยวมาก อุ้ยเป็นตาแซ่บแต่ว่า มะละกอ หึง มะละกอเฮิมนะจ๊ะเด้อ ว้า โคกน้อยค่ะน้อยโคกน้อยแห้ง โคกน้อยเกินไปใส่กับบ่เบิด กินผู้เดียวเด้อจ้ะนี่ กินคักว่า ใส่จนล้นโคกโอ้ยเสียดายเนาะเอาใส่เบิดโลดเนาะ มะละกอหึงๆเนาะ โอ้ย มีแต่สีเฮียแบบนี้พี่น้องจ๋ามีแต่สีเฮีย ทุลักทุเลมากเลยนะคะ จังสี่แล้วมันจึงแซ่บ ทุลักทุเลแน่แล้วมันก็แซ่บแล้วจ้ะเนาะ ใส่บักฮุ่งหลายขวดด้วยจ้ะแบบนี้ <laughs> เสียดายเนาะฟักไปแล้วไหมเอาไปใส่ก็ได้เนาะจ้ะเนาะโอ้ยแต่ไม่มีปลูไม่มีปูนะคะ แบบเล่าๆโอ้ยเฮียไปแล้วพี่น้อง ออกนอกโคกไปแล้วจ้าชิมมันได้จ้ะเด้อโอ้ย อืม เป๊ะจ้ะ แซ่บมาก อืมพอดีพอดี แซ่บกว่าก็แซ่บแล้ว ตำโดนแน่เพราะว่าครบหน่อย เลยตำโดน แซ่บบนตัวเนาะ อืมยอดเลยอ่ะ สุดยอดเลย แซ่บแห้งแซ่บแห้ง บักม่วงมาฝากจ้ะ มะละกอจากบ้านเพื่อนค่ะ จานมานะคะ จะแซ่บบ่เนาะคือหน้าตาบ่เนาะจะแซ่บคือหน้าตาคนตำบ่เนาะจ้ะเนาะ แซ่บเนี่ยพุ่นน่ะโอ้ย ส้มตำบ้านๆมาเด้อจ้ะเด้อ ผ่านมาก็มาแวะกินเด้อจ้ะเด้อนี่เพราะว่าเผื่อว่าทุกคนตำหลายหลายกินคนกินคนเดียวบ่เบิดดอก จ้าอ้าวมาค่ะมาค่ะ ผักค่ะผัก ผักกินกับตำส้ม ใส่ลงไปเลย ผักกินกับตำบักหุ่งผักเกษตรบ่ทันได้ไปเก็บค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปเก็บอยู่ นี่ก็ปาดจักหน่อยเลยจ้ะเนาะ โอ้ยโอ้ย มือก็บ่ค่อยดีเนาะค่ะเนาะมันก็เลยเหี่ยค่ะก็เลยร่วงค่ะ มันร่วงมันร่วงจึ๊บ ได้แล้วค่ะส้มตำค่ะส้มตำปลาทอดส้มตำกับปลาทอดเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ก็มากินนำกันเด้อจ้าผู้น่ะมีฮอดอ่าบักฮุ่งหมู่เก็บมาฝาก มาค่ะมาค่ะ